สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาสอนเกี่ยวกับการ set sound ลำโพงที่ไม่ค่อยดัง หรือเสียงไม่ออกเลยนะคะ แล้วก็วิธีการปรับจากหลากหลายวิธีนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็มาตรวจสอบก่อนนะคะว่าลำโพงของเรานั้นน่ะทำการเปิดอยู่หรือเปล่า ก็มาที่รูปลำโพงตรงนี้นะคะ ขวามือด้านล่างก็คลิก แล้วก็ปรับตัวนี้ว่าเกิดจากตัวนี้ไหมนะคะ ถ้าตัวนี้ปรับเสร็จแล้วนะคะ จะมาดูว่า driver เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็คลิกที่ลูกศรตรงนี้นะคะ driver ของตัวลำโพงเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทดสอบการฟังเสียงนะคะ ว่าเสียงมาไหม ถ้าเลือกแล้วเสียงไม่มานะคะ ก็แสดงว่าไม่ใช่ driver ที่เราเลือกไว้นะคะ เราก็ไล่เลือกมาเรื่อยๆ อ่าจนมาเจอ driver ที่เป็น driver เดียวกับลำโพงที่เราเปิดไว้อยู่เสียงก็จะมานะคะ นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งง่ายๆ ส่วนวิธีต่อมาก็คือให้คลิกขวาที่ตัวลำโพงค่ะ แล้วก็เลือกที่ Sound เสร็จแล้วนะคะไปที่ Playback นะคะ แล้วก็เลือก driver ลำโพงที่ติดตั้งไว้อยู่นะคะนะคะ เสร็จแล้วก็ไปที่ Property ค่ะ ไปที่ Property เสร็จแล้วนะคะ ก็มาดูที่ Level นะคะว่าเสียงดังไหมอ่ะเราก็เปิดอ่ะตรงนี้ก็คือเราก็ปรับเสียงตรงนี้ได้อีกนะคะ บางคนอาจจะไปอยู่ตรงนี้เสียงก็ไม่ดังนะคะ ก็ปรับ พอปรับเสร็จแล้วเสียงอาจจะมาแต่มันเบามากนะคะ ก็อาจจะมีการปรับตัวอื่นก็คือ enhancement นะคะ ก็คือตัวนี้มาดูว่าเราได้ทำการปรับ sound เนี่ยอะไรไว้บ้างหรือเปล่า ก็เกี่ยวกับตัวนี้ก็จะเป็น disable all sound effect ก็คือเป็นการปิด sound effect ทุกอย่างเลย ก็คือไม่ใช้นะคะ หรือถ้าเราเปิดไว้อยู่ก็ให้มาเลื่อนดูตรงนี้นะคะว่าได้มีการปรับ sound ตัวไหนไว้บ้าง อย่างตัวนี้ติ๊กไว้คำว่า voice cancellation นะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ลองฟังนะอ่ะถ้าเราเอาออก เสียงดังขึ้นทันทีเลยนะคะ แล้วก็มาลองปรับตัวนี้ดูนะคะว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง loudness นะคะ อย่างที่ตัวเองมีปัญหาก็คือมาติ๊กตัวนี้ทิ้งเอาไว้นะคะทำให้เสียงเนี่ย เวลาเราไปเปิดใน YouTube บางคลิปเนี่ยดังบางคลิปไม่ดัง ดังนั้นเราก็จะต้องมาเช็คตรงนี้ด้วยนะคะ ว่าได้ทำการเปิดไว้ไหม ถ้าเราไม่ต้องการเราก็ทดลองเอาออกก่อนนะคะ ถ้าเอาออกแล้วมันมีผลต่อเสียงเราก็ค่อยเอาออกตามนั้น เสร็จแล้วก็มาดูตรงนี้ต่อค่ะ Advanced Default Format นะคะ ว่าเราได้ปรับไว้กี่บิต วิธีการก็อาจจะทดสอบ ว่ามีเสียงอยู่นะคะ หรือถ้าเราปรับจนเราไม่รู้แล้วว่าเราได้ปรับอะไรไว้บ้างนะคะ เราก็มาคลิก Restore Default ก็คือให้ย้อนกลับไปเป็นค่าเริ่มแรก ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรเสร็จแล้วก็กด Apply แล้วก็โอเค นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีของการปรับ sound นะคะ อีกวิธีหนึ่งให้ไปที่ปุ่ม Search ตรงนี้ แล้วพิมพ์คำว่า Device Manager อ่าก็จะขึ้นตัวนี้มานะคะ ก็ให้ไปที่ตัว Device Manager ก็คือเกี่ยวกับอุปกรณ์แล้วนะคะ แล้วก็ให้ไปที่ Audio Input and Output ตัวนี้ก็คลิกมันออกมา ก็ดูว่าตัว Input กับ Output เนี่ยก็จะมีไมโครโฟนแล้วก็ speaker นะคะ เราก็มาตรวจสอบดูตรงนี้นะคะว่า Driver เนี่ยที่เกี่ยวกับ speaker เนี่ยมันมีเครื่องหมายตกใจไหม เครื่องหมายตกใจเนี่ยนะคะก็จะทำให้ตัว driver ตัวนั้นนะไม่ทำงานวิธีการนะคะ อันดับแรกเราก็อาจจะคลิกขวาแล้วเลือก Update Driver นะคะ แล้วก็ Search Automatic for Driver ซึ่งเราจะต้องทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ถ้าติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะขึ้นแบบนี้ The best driver นะคะ ก็กด close ไป แต่ถ้าไม่ได้มีติดตั้งหรือเครื่องหมายตกใจเราก็กด next ไป แต่ถ้าเราทำไปเสร็จแล้ว แล้วมันยังมีเครื่องหมายตกใจอีก ก็สามารถที่จะคลิกขวาแล้วก็เลือก uninstall device เมื่อเลือก uninstall device เสร็จแล้วนะคะ อันนี้จะลองให้ดูนะคะ เอาเป็นตัวนี้ uninstall device เสร็จแล้วนะคะ device จะหายไปนะคะ เสร็จแล้วเรามาคลิกขวาตัวนี้แล้วก็มาเลือก scan for hardware change ก็คือว่าต้องการที่จะให้สแกนหา driver ให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวที่เราลบไปเมื่อกี้ก็จะกลับมา เพราะว่าเราได้ทำการติดตั้งอุปกรณ์ไว้กับ computer นะคะ เขาก็จะสแกนหาเจอ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่อยู่ใน Device Manager Audio Input and Output รวมถึงไมโครโฟนด้วยนะคะ เราก็สามารถมา set ตรงนี้ได้เหมือนกัน อีกหนึ่งวิธีนะคะ ให้เรามาคลิกที่ Search หรือจะคลิกขวาที่ปุ่ม Start ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็เลือกที่ Search ตัวนี้นะคะ ในกรณีที่ปุ่มนี้ไม่ไม่ขึ้นนะคะ เราก็คลิกขวาแล้วเลือก Search ตัวนี้ก็ได้ แล้วก็พิมพ์คำว่า Control Panel ค่ะ ก็คือตัวนี้เราก็คลิกเข้าไป มันเป็นแบบ large icon ดังนั้นถ้าจะให้เราดูง่ายเราก็อาจจะเลือกเป็นแบบ small icon นะคะ แล้วก็มาหาคำว่า sound ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเหมือนกับตอนที่เราคลิกขวาตัวนี้เราเลือก sound ใช่ไหมคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่เราจะสามารถเข้ามาปรับ sound ตรงนี้ได้เหมือนกัน ก็เป็นการแก้ไขปัญหาลำโพงไม่ดังนะคะ จากตัว Windows นะคะ ที่ใช้กับเครื่อง computer พี ซี หรือว่าโน้ตบุ๊กก็ลองไปทำดูว่าทำได้หรือเปล่านะคะ ขอบคุณค่ะ